สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 26 มีนาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 24 นะครับผม สำหรับวันที่ 24 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 8 นะครับผมวิ่งรูด 7 กับ 9 สำหรับแนวทางนะผมเลขที่ออกนะครับผม 0 1 8 4 9 5 สำหรับ 01 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 84 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 495 เป็นชุด 3 ตัวบน สำหรับแนวทางมา 8448 นะครับผม สำหรับ 95 มาในชุดวินนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 295 ออก 495 สำหรับ FC พี่น้องที่จับชุดวินนะครับผม เลขในตารางนะครับจะได้ 495 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 26 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับจะมี 0 6 5 4 8 2 แอดมินจะอยู่ที่ 0 วิ่งรูด 8 กับ 5 0จะมี 02 04 05 06 และก็ 07สำหรับ 8 นะครับผม 8 มี 81 82 83 85 และก็ 86สำหรับ 5 นะครับผม 5 มี 51 52 53 54 และก็ 56สำหรับสายเบิ้ลตามตัวเลยนะครับผม มี 00 88 และก็ 55สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 624 ชุดวินในตารางนะครับผมกลับได้ 6 ประตูนะครับผม 102 507 381 986 853 แล้วก็ 085 นะครับผม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม 02 04 07 สำหรับ 8 นะครับผมมี 81 82 แล้วก็ 83 สำหรับ 5 มี 51 52 แล้วก็ 53 เบิ้ล 88 55 นะครับผม 3 ตัว 624 102 381 968 แล้วก็ 580 สำหรับ FC พี่น้องที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมแอดไลน์มาได้นะครับผม TEE 2526 แล้วก็ขีดเป็นกลุ่มฟรี ไม่มีค่าบริการนะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ